สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสริญนะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับ ความประทับใจครั้งแรกนะครับ ที่ได้สัมผัสเจ้าตัว Redmi K30 Pro Zoom Edition นะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าเสียดายนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีขายในไทยนะครับ จะต้องสั่งเครื่องหิ้วมาหรือว่าสั่งจากร้านที่รู้จักกันเท่านั้นเองนะครับ ส่วนพวกราคาค่าตัวของมันเนี่ยผมว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะพอรู้กันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาทำรีวิวความประทับใจดีกว่านะครับ ว่าหลังจากที่ได้เริ่มใช้งานเจ้าตัวของ Redmi K30 Pro Zoom ตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ความประทับใจแรก มีสิ่งที่ไม่ชอบบ้างไหมนะครับ หรือว่าสิ่งที่ชอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นเลยอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะตินิดนึงก่อนดีกว่านะครับ ก็คือในเรื่องของเจ้าตัวเคสที่เขาให้เรามาเนี่ยสังเกตนะครับ คือเคสของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็นเคสใสนะครับที่ซื้อต่างหากออกมานะครับ ตัวนี้เนี่ยแล้วเวลาที่เราใช้กล้องเนี่ยมันก็ไม่มีการติดขอบด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆ ส่วน เคสที่เขาให้เรามาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ลองใช้แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นพอสมควรนะครับ เวลาที่เราจับเนี่ยมันจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจมากกว่านะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ลองใช้แล้วไม่ค่อยประทับใจเหมือนกันก็คือเจ้าเคส แบบคือผมรู้สึกว่าเคสแข็งเนี่ยไม่ค่อยเหมาะนะครับกับเจ้าตัวของRedmi K30 Pro Zoom ตัวนี้เนี่ยนะครับ คือพอลองใช้แล้วเนี่ยมัน จับแล้วมันก็ไม่ค่อยเกาะมือแม้ว่า texture ของมันเนี่ยจะมีที่ให้เรารู้สึกยึดเกาะนะครับ แต่พอเวลาจับยังไงก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าพวกเคสใสหรือว่าเคส TPU ธรรมดานะครับ แต่คือจะบอกว่าไม่ต้องเชื่อผม 100% ก็ได้ คือผมอยากให้ไปลองเองที่ร้านก่อนก็ได้นะครับ ลองจับลองถูไถมันดูว่าเนี่ยพอลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกชอบบ้างไหมนะครับทุกคนบางคนอาจจะชอบเคสที่เขาให้มาอยู่แล้วก็ได้นะครับ ส่วนเปิดขึ้นมาเนี่ยก็เราจะเห็นเจ้าตัว กล่องนะครับ เหมือนเป็นกล่องคู่มือทั่วๆไปไม่มีอะไร คือคนที่เคยใช้เจ้าตัวของ Redmi หรือว่า Xiaomi เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ เปิดขึ้นมาก็เป็นพวกเข็มจิ้มซิมนะครับ ข้างในก็มีเคสให้เราแล้วก็คู่มือนิดหน่อยอะไรเงี้ย ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับ แล้วก็ส่วนด้านในของมันเนี่ยก็จะมีสายนะครับ แล้วก็ตัว อะแดปเตอร์ชาร์จมาให้เราด้วยนะครับ ก็ที่อย่างที่ผมบอกอ่ะ คือตอนนี้หลายๆค่ายเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะ เริ่มนะครับที่จะไม่ค่อยให้ที่ชาร์จกับเราแล้วนะครับ แต่ว่าก็ขอภาวนาให้เจ้าตัว Xiaomi แล้วก็พวก Redmi ต่างๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไปนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าคนหลายคนนะครับ ก็ยังต้องการเจ้าตัวอะแดปเตอร์ชาร์จหรือกับสายชาร์จพวกนี้อยู่แล้วนะครับ อ๋อแล้วก็จะต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย คือ มันดีกับทุกอย่างเลยนะครับ body feeling ในการจับในการ touch ของมันเนี่ยดีทุกอย่างคือแต่ว่าที่ผมบอกคือ พวกขอบขอบของมันเนี่ยนะครับคือมันค่อนข้างที่จะเป็นรอยเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็พวกรอยนิ้วมือตรงนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นเคสด้านนะครับมันเป็นสีค่อนข้างที่จะด้านๆหน่อยจับไปเนี่ยไม่มีรอยนิ้วมือเลยตรงนี้ใช้ จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ใส่เคสอ่ะก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่าใส่มันก็จะปลอดภัยกว่าเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับก็มันก็ขอบมันเนี่ยพวกนี้เวลาที่คนที่ชอบ ใส่เคสแข็งๆเนี่ยนะครับก็ต้องคอยดูนิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นรอยค่อนข้างง่ายเหมือนกันแต่ว่าของผมเนี่ยก็มีรอยแบบกระติ้วหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูดีๆกระติ้วเดียวเองนะครับนอกนั้นเนี่ยก็กริบกริบนะครับ ต่อมาเนี่ยส่วนถามว่าจับออกมาเนี่ยรู้สึกว่าหนักไหมนะครับคือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเนี่ยได้มีโอกาสใช้เนี่ยเจ้าตัว K30 นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น K30 ตัว 4G นะครับลองใช้มาเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ ถูกคนทางบ้านจัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ใช้มาเนี่ยส่วนตัวผมเองนะรู้สึกว่าเครื่องของเจ้าตัว Redmi K30 4G ธรรมดาเนี่ยหนักกว่านะครับรู้สึกว่าหนักกว่าแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไปดูตามสเปคเนี่ยเจ้าตัวซูมเนี่ยหนักกว่านะ แต่ผมไม่รู้ว่าจากการดีไซน์ของเจ้า Redmi เนี่ยเขาทำมาดีมากหรือเปล่านะครับเวลาจับเนี่ยรู้สึกว่ามันเข้ามือมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักแบบที่คนอื่นเนี่ยเขาว่ากันนะครับตรงนี้ก็ แต่ว่าถ้าที่ผมบอกเนี่ยเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยก็ลองไปลองจับที่ร้านเลยก็จะดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็น แค่ความประทับใจแรกที่ผมรู้สึกจริงๆนะครับ ส่วนคนที่อยากจะดู Battle นะครับระหว่างเจ้า Redmi K30 Pro Zoom เนี่ยกับเจ้าตัว Redmi K30 4G เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะดูเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะลองทำสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่า คือส่วนตัวเองเนี่ยก็ชอบพวกตระกูลนี้อยู่แล้วนะครับใช้มาเนี่ยก็ไม่เคยจะผิดหวังเลยนะครับถ้าเกิดผิดหวังเนี่ยป่านนี้คงขายทิ้งไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ผมขอพูดถึงเรื่องกล้องนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับที่ผมตัดสินใจซื้อเจ้าตัว Redmi K30 Pro Zoom ตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยจะซื้อ Poco F2 Pro แล้วนะครับแต่ว่ามาซื้อเจ้าตัวนี้เพราะว่า คือมันมี OIS แล้วก็ได้ข่าวว่ากล้องเนี่ยมันแอบดีกว่าหน่อยนึงนะครับแต่พอลองใช้จริงๆเนี่ยคือเรื่องของการซูมเนี่ยเดี๋ยวผมมาจะทำ Battle สักหน่อยนะครับกับเจ้าตัวของ Huawei P30 Pro นะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เหมือนกัน ก็เอามาให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกะจะทำ battle ซะหน่อย ว่าพอลองซูมออกมาเนี่ย อันนี้คือถ้าเปรียบเทียบของภาพทั้ง ภาพซูม เป็นภาพนิ่งแล้วก็ภาพซูมของวิดีโอด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันทำได้ สูสีเลยนะครับ แต่ว่าแค่อย่างที่ผมบอกคือตัวนี้มันได้ 3x optical แต่ว่าเจ้าตัวหัวเว่ยเนี่ยมันเป็น periscope 5x optical นะครับ แต่ว่าพอลองหลังจากที่ใช้จริงๆเนี่ยผมคิดว่า มันไม่ได้ต่างกันแบบขนาดนั้นเลยอ่ะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าซื้อเจ้าตัวนี้แล้วฟีเจอร์ของตัวนี้เนี่ยมันโดดเด่นกว่านะครับ แต่ยกเว้นสำหรับคนที่ชอบใช้พวกเลนส์ macro เนี่ย ก็ตัวนี้เนี่ย ก็ไปดูเจ้าตัว Poco F2 ก็ได้ หรือว่าเจ้าตัว Redmi K30 Pro ตัวธรรมดาก็ได้ ตัวนั้นเนี่ย มันจะเน้นเรื่องเลนส์ macro มากกว่า ตัวนี้เนี่ยจะเน้นเป็นเลนส์ซูมพวกสายซูม เน้นแอบถ่ายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าชอบซูมจากไกลๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นแล้ววิดีโอของเขาทำได้ดีมากๆ แล้วผมได้ลองเจ้าตัว วิดีโอของมันแล้วนะครับ แล้วก็ลองทดสอบแล้วด้วย พอทดสอบมาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราถ่ายเนี่ย เราสามารถถ่าย 8K ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถนี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ เราสามารถถ่าย 4K 30 fps แล้วก็เจ้าตัว 4K 60 fps นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมเริ่มต้นลองใช้มาเนี่ยนะครับ เจ้า 4K 30 fps เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเราสามารถถ่ายได้เกิน 12 นาทีนะครับ ติดกันเลยนะ เพราะว่า จะอธิบายให้ฟังก่อนคือตอนแรกเนี่ยที่ผมใช้เจ้าตัว Redmi K30 ตัวธรรมดา 4G เนี่ย คือทุกอย่างมัน perfect มากนะครับ แต่ว่าพอมาถ่ายวิดีโอเนี่ย มันถ่ายได้แค่ประมาณ 5-6 นาที maximum 7 นาทีของเจ้าตัว 4K 30 frame per second นะครับ พอถ่ายปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะตัดทิ้งเลย แล้วก็ ต้องให้เรากด record ใหม่อีกทีหนึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเสียที่ผมรู้สึกว่า คือบางคนชอบถ่ายรูป บางคนชอบถ่ายวิดีโอใช่ไหมแต่ผมเองเนี่ยชอบจะถ่าย วิดีโอ มากกว่าถ่ายรูปนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ่ายรูปเนี่ยไม่ใช่ไม่ชอบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยก็มีลงเจ้า Gcam ไว้ Gcam เนี่ยทำให้สำหรับคนที่ชอบการถ่ายรูปนะ โอ้โห บางคนบอกว่าไม่แตกต่าง แต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกว่ามันแตกต่างเลยสำหรับพวกคนที่ชอบ detail เยอะๆอะนะครับ พวกคนที่ชอบดู skin tone ของผิวของคนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เนี่ยผมให้ ทาง Gcam นะครับ ชนะ แอปกล้องเก่าที่เขาให้เรามานะครับ แล้วก็ส่วนทุกคนเนี่ยอยากจะดูอะไรกันเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ แต่ว่าผมจะทิ้งท้ายไว้เรื่องแบตนิดนึง แบตเตอรี่เนี่ยที่ผมลองใช้ดูนะครับ ก็ประมาณลองดู YouTube ไปสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแบตลดไปประมาณ 10% นะครับ ก็ลองเราก็สามารถคำนวณได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยว่าถ้าเกิดว่าเราดู YouTube ยาวๆเลยเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยก็อยู่ได้ประมาณเกือบ 10 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยผมใช้เป็นสัญญาณ Wi-Fi ยังไม่ได้ออกไป ใช้สัญญาณ Data มือถือข้างนอกนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมาทำรีวิวเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เนี่ย สัญญาณ 5G ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้จริงด้วย แต่ว่าอันนี้คือผมใส่กับ SIM True นะครับ แล้วก็เอาไว้เดี๋ยวจะคอยมาอัปเดตทุกคนเพิ่มละกันนะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมด ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญเสริญก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ Peace.